สวัสดีครับนายแว่น Channel กระนวนแดนดินถิ่นเกษตร เขตปลูกอ้อย รอยต่อยางพารา ศูนย์กลางการค้า พัฒนาคุณธรรม ลือล้ำบุญบั้งไฟ เที่ยวบาหลวงตาโตนใส รวมน้ำใจถิ่นคนดี นี่คือคำขวัญของอำเภอกระนวนนะครับ ที่หลวงตาบุญชื่นกำลังจะธุดงค์ออกจากวัด ศรีจันทร์บ้านหนองโนตำบลหนองโนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นในช่วงเวลานี้นะครับ ซึ่งในอำเภอกระนวนนี้ก็แบ่งออกเป็นเก้าตำบล เก้าสิบแปดหมู่บ้านนะครับก็มีดังนี้ หนึ่ง หนองโก สิบเก้าหมู่บ้าน หนองกรุงใหญ่ สิบสามหมู่บ้าน ห้วยโจด สิบเอ็ดหมู่บ้าน ห้วยยาง เก้าหมู่บ้าน บ้านฝาง สิบเอ็ดหมู่บ้าน ตูนศาสตร์ สิบเอ็ดหมู่บ้าน แล้วก็ อำเภอนงหนองโนนะครับ เจ็ดหมู่บ้าน น้ำอ้อม แปดหมู่บ้าน และอำเภอสุดท้ายคืออำเภอหัวนาคำ สิบหมู่บ้านนะครับ ซึ่งตอนนี้หลวงตาบุญชื่นก็กำลังเตรียมตัวออกธุดงค์นะครับโดยได้เมื่อเช้านี้ก็ฉันภัตตาหารเช้าแล้วก็ทำวัดในช่วงเช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ได้ออกเดินมาบริเวณด้านหน้าเพื่อเข้า กราบลาหลวง ตาท่านเจ้าอาวาสนะครับหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสก่อนออกเดินธุดงค์อีกครั้งหนึ่ง โดยมีสาธุชนญาติโยมที่มารอกราบหลวงตาบุญชื่นเพื่อ รอส่งหลวงตาออกเดินธุดงค์อีกครั้งหนึ่ง ตลอดเส้นทางก็จะมีสาธุชนญาติโยมมารอกราบนมัสการหลวงตาบุญชื่นตลอดเส้นทางนะครับในตำบลหนองโนอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่น ซึ่งก็ต้องบอกว่าหลวงตาท่านก็ต้องสวมแมสตลอดเวลานะครับและย้ำว่าหลวงตาท่าน ไม่เหยียบผ้าแล้วนะครับแล้วก็ไม่รับปัจจัยและก็ไม่รับสิ่งของอื่นๆนอกจากที่ หลวงตาได้ท่าน พิจารณาแล้วว่าสามารถรับได้นะครับเพื่อ ไม่ให้หลวงตาท่านเกิดการอาบัตินะครับในการออกเดินธุดงค์เพื่อกลับยังจังหวัดนครพนมนะครับบ้านเสาเล้าใหญ่ต่อไป ซึ่งในช่วงใกล้ๆจะ สิบโมงกว่านะฮะหลวงตาท่านก็แวะพัก เพื่อพักเท้านะครับที่บ้านเลขที่ แปดแปดแปดหมู่สิบเจ็ดบ้านหนองโกใหม่ตำบลหนองโกอำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นนะครับเพื่อพักร่างกายช่วงอะไรเวลาสั้นๆนะครับประมาณสิบนาทีแล้วจึงออกเดินธุดงค์อีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งตามเส้นทางที่เดินผ่านก็น่าจะผ่านเขตของโรงเรียนและก็ชุมชนของอำเภอกระนวนนะครับ เพื่อมุ่งหน้า น่าจะเข้าไปจังหวัด จังหวัดกาฬสินธุ์ต่อไปนะครับ เพื่อ เพราะเป็นรอยต่อของอำเภอขอนแก่นอำเภอกระนวนของจังหวัดขอนแก่นนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูต่อว่าหลวงตาท่านจะธุดงค์ถึง จังหวัดกาฬสินธุ์หรือไม่นะครับ ในช่วงเย็นวันนี้นะครับ หรือว่าจะเข้าพักที่ไหนนะครับเดี๋ยวเราก็มาตามต่อไป ตอนนี้หลวงตาท่านก็ธุดงค์อยู่นะครับในอำเภอกระนวน ก็เป็นเวลาเกือบจะ ใกล้จะสี่โมงแล้วนะครับ ซึ่งทาง ทางลูกศิษย์นะครับก็ได้ ออกหาสถานที่ที่จะให้หลวงตาท่านจำวัดในค่ำคืนนี้นะฮะ ก็ปรากฏว่า เขาสามารถหาได้แล้วครับ ก็คือจะให้หลวงตาจำวัดที่ วัดบ้านโพทอง บ้านโพทองหมู่เก้านะครับตำบลคำใหญ่อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ก็เป็นที่แน่ชัดแล้วนะครับ ว่าหลวงตาท่านจะเดินธุดงค์ ข้ามไปยังจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ในค่ำคืนนี้ แล้วก็เข้าพักที่จังหวัดกาฬสินธุ์เลยที่วัดบ้านโพทองนะครับ ก็สามารถไป รอรับหลวงตาหรือ ร่วมทำวัดเย็นกับหลวงตาได้นะครับ ที่วัดโพทอง ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้กับผมด้วยนะครับ จะมาอัปเดตข่าวสารของหลวงตาบุญชื่นให้ทราบกันต่อไป สวัสดีครับ